มาค่ะทุกคน กินทุเรียน ร้านนี้เลยค่ะเพิ่งไปซื้อมา ร้านเจ๊น้องค่ะ น่าจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในบางบ่อก็ว่าได้มั้ง ไม่แน่ใจนะคะเออราคาประมาณนี้ นี่ค่ะ ภูใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ห้าภู เป็นตาแซ่บบอ จัดเลย ซีมเบิงเพิ่นให้ซีมอยู่ร้านและล่ะ อืมสิบอกล่างหัวไทยดี เขาให้ชิมที่ร้านแล้วนะคะ อร่อยมาก บอกไทยบอกเล่าก็ได้ปนกันไป อันนี้กรอบนอกนุ่มในค่ะ นี่ข้ามใหญ่ๆเลย อืมอืมอืม อืม
อร่อยไหม
แซ่บ
อร่อยไหมอ่ะ
อืม
อืม
แซ่บ
เป็นไงบ้าง
กรอบ อันนี้ยังกรอบกรอบอยู่
อืม
คนข้างๆอยากกินนำเด้อสูง คนข้างๆอยากกินนำ กินอยู่คนข้างๆ อืม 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 มันกรอบ มันมาทันได้ นิ่มดี
อืม
อืม มันกรอบกรอบ อุ้ย อืม อืม
อืมอร่อย ใช้ได้
นิ่มกว่านี้จักหน่อยก็สิดีอยู่ดอก
อืม
อืม
อืมลูกมันเล็กด้วยไอไอเม็ดมันเล็ก
กรอบกรอบ กรอบกว่ายังหวานนะ กินอ้างบะหลายอะ กินให้ดูนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกินข้าวต่อ บ่อ้วนสิอยู่บ่เนาะอืม อืม
นิดหน่อยก็ยังดีวะ
มันกรอบๆอยู่
แซ่บ
กรอบนอกนุ่มใน แต่อันนี้ถือว่าค่อนข้างไปทางกรอบมากกว่านุ่ม <laughs> นิดนึงแต่ว่าอร่อย ก็หวานนะ อืม โอ้ ค้าง อืม กินน้ำเนี่ยนั่นนะ กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆได้กินของที่ ชอบ นะคะ ก็รู้สึก <gasps> อืม มีเรี่ยวมีแรง มันกรอบ อืม
สองเม็ดนะ
อืม พอละ กินยังมาลั่งโอ้มาแรง <laughs> กินตอนเย็นจะอ้วน เดี๋ยวจะกินข้าวอยู่ เอาไว้กินตอนเช้าๆ ไปแล้วจ้า ไปแล้วนะคะ กินอ้างแค่นี้ ร้านเจ๊น้องอยู่บางบ่อค่ะ อยู่ตรงไหนนะร้าน อยู่ตรงสะพานค่ะ
สบาย
หน้าอำเภอแล้วก็ข้ามมาอีกฟากหนึ่ง ของอำเภอ
สะพานอะไร
ตรงข้ามกับ
ตลาด ตลาด
เซเว่น ไอ้ที่เขาขายปลา ปลาสลิดบางบ่อ เออ ปลาสลิดบางบ่อนี่ขึ้นชื่อด้วยจ้า
ตรงข้ามกับปลาสลิดเนาะ
อืม ตรงข้ามกับปลาสลิดบางบ่อเลยนี่ ตลาดบางบ่อ ทุเรียนระยองแท้ อร่อย เลิศอยู่ เลิศอยู่ กินน้อยๆ แต่พอประมาณ ซื้อมาประมาณนี้ก็เก็บไว้กินสัก สองสามวันเนาะ <laughs> ยุคนี้เราต้องประหยัด เก็บไว้กินสักสองสามวันเอาใส่ตู้เย็นไว้ให้เขาสุกอีกหน่อย จะได้หวานฉ่ำเข้าไปอีก เออ แซ่บๆน้ำกันจ้า แค่นี้ละค่ะ มาจ้ะ กิน ผัดไทยโคราชแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห่อละยี่สิบห้าบาท คึดอยากกิน แปลว่านึกอยากกิน
กินประจำเลยนะ
ร้านละยี่สิบห้า เอ้ยอะไรนะ ห่อละยี่สิบห้าบาท
อืม
อืม กินอ่างกันเป็นหมู่กันเด้อจ้า อ้าว คนของขางกินไปก่อนละ
แซ่บ
อืม แซ่บเด้อ เอากินไปเฮ็ดงานต่อ กินแบบไม่เอาออกจากห่อ เป็นคนชอบกินคำเล็กๆค่ะ อืม เงาะอร่อยไหม
เออ ลูกใหญ่ปะ
ผมกับปิวไส้หนา
ลูกสมัยตา
อืม อร่อย ใส่มะนาว พริกป่น
ยันพอเนาะ
<laughs> ผม อืม อาบน้ำเหรอ
อืม
ไม่มีเพื่อนกินข้าว อัดคลิปตัวเองกินข้าว ผัดหมี่ ผู้อ้วนก็ให้มันหูไปกินบักทุเรียน กินผัดหมี่ ผม อิ่มเหรอปะเนี่ย อิ่มแล้วอย่าหยัดเด้อ อิ่มแล้วก็อย่ายัดนะคะ อิ่มแล้วก็คือหยุด บอกใคร <laughs> บอกตัวเอง มัน มันจะอ้วน นี่ขนาดบอกว่าอิ่มแล้ว มันตักใส่ตักใส่อยู่ อืม อิ่มแล้ว ไม่ได้เอาทิ้งนะคะ เพราะว่าจะมีคนช่วยกิน ไปแล้วค่ะ